สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของเรานะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่เอ่อต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆในเวทีโลกเลย ความสัมพันธ์ระหว่างสองยักษ์ใหญ่แห่งเอเชีย คือจีนกับญี่ปุ่น ตอนนี้เหมือนนั่งอยู่บนเตาไฟเลยครับ
ร้อนมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้วศูนย์กลางของความขัดแย้งทั้งหมดเนี่ยก็คือไต้หวัน เรื่องมันเริ่มจากคำพูดไม่กี่ประโยคเองนะ แต่ลุกลามจนกลายเป็น เรียกว่าสงครามน้ำลายระดับชาติเลย
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กัน จากข้อมูลในบทความของ The Guardian นะคะ เพื่อให้เข้าใจสถานการณ์จริง ๆ ว่าใครเป็นใครในเกมนี้ แล้วเบื้องหลังมันมีอะไร แล้วผลกระทบที่อาจจะตามมาเนี่ย มันจะไปถึงไหน
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ต้นตอของเรื่องเลยดีกว่า จุดเริ่มต้นของไฟกองนี้เนี่ย มาจากนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของญี่ปุ่น คุณซานาเอะ ทาคาอิจิ
ค่ะ ในการปราศรัยครั้งแรกในรัฐสภาของเธอเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ใช่ครับ เธอพูดอะไรที่ทำให้ปักกิ่งนี่ เรียกว่านั่งไม่ติดเก้าอี้เลย
คือเธอใช้คำว่าสถานการณ์ฉุกเฉินที่อาจเกิดขึ้นกับไต้หวัน หรือที่เรียกว่า Taiwan Contingency นะคะ เธอบอกว่าสถานการณ์เนี้ยมันทวีความรุนแรงขึ้นมาก จนญี่ปุ่นต้องเตรียมตัวรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด
เหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมาก
แต่ประโยคที่เด็ดที่สุดเลยนะคะ คือเธอบอกว่ากองกำลังป้องกันตนเองของญี่ปุ่นอาจจะต้องเข้าไปปฏิบัติการ
เข้าไปปฏิบัติการเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าจีนโจมตีไต้หวัน แล้วมันกลายเป็นเอ่อภัยคุกคามต่อการดำรงอยู่ของญี่ปุ่น
อ๋อ แล้วเธอก็อ้างเรื่องระยะทางด้วยใช่ไหมครับ ที่ว่าอยู่ใกล้กันมาก
ถูกต้องค่ะ เธอย้ำว่าดินแดนญี่ปุ่นที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ห่างจากเกาะหลักของไต้หวันแค่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรเอง
โอ้โห ใกล้กันนิดเดียวจริง
แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือเบื้องหลังทางกฎหมายของคำพูดนี้นะคะ คือต้องเข้าใจก่อนว่ารัฐธรรมนูญหลังสงครามของญี่ปุ่นเนี่ยแต่เดิมเขาห้ามใช้กำลังทหารเพื่อแก้ปัญหาข้อพิพาทระหว่างประเทศเลย
ๆ ครับผมก็เข้าใจแบบนั้นมาตลอด
แต่จุดเปลี่ยนสำคัญมันเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ ในสมัยของชินโซอาเบะ
อดีตนายกอาเบะ ซึ่งก็เป็นเหมือนพี่เลี้ยงทางการเมืองของคุณทาคาอิจิด้วย
ใช่เลยค่ะ ตอนนั้นรัฐบาลอาเบะผ่านกฎหมายที่เอ่อเป็นการตีความรัฐธรรมนูญใหม่ อนุญาตให้ญี่ปุ่นใช้สิทธิ์การป้องกันตนเองร่วมหรือ collective self-defense ได้ในบางกรณี
อ๋อ แสดงว่าถึงญี่ปุ่นไม่ได้โดนโจมตีโดยตรง แต่ถ้าพันธมิตรโดนหรือมีภัยคุกคามร้ายแรง ก็สามารถใช้กำลังได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ ซึ่งนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงจุดยืนครั้งใหญ่ของญี่ปุ่นเลย
แสดงว่าคำพูดของคุณทาคาอิจิครั้งนี้ ก็ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นมาลอยๆ แต่เป็นการต่อยอดจากรากฐานที่คุณอาเบะวางไว้ให้แล้ว
ถูกต้องค่ะ มองได้เลยว่ามันไม่ใช่การตัดสินใจแบบฉับพลัน แต่เป็นการเดินตามหมากที่วางเอาไว้แล้ว ซึ่งแน่นอนค่ะ พอญี่ปุ่นส่งสัญญาณชัดเจนขนาดนี้
ทางจีนก็ต้องตอบโต้แบบถึงพริกถึงขิงเลย
แน่นอนค่ะ
โอ้โห แล้วการตอบโต้ของจีนนี่ก็แรงจริง ๆ นะครับ โดยเฉพาะโพสต์จากกงสุลใหญ่จีนในโอซาก้า คุณเซียเจียน
โพสต์นั้นแรงมากค่ะ
ใช่ครับ โพสต์ลงแพลตฟอร์ม X แม้ว่าจะลบไปแล้ว แต่ข้อความที่ขู่ว่าจะตัดคอที่สกปรกโดยไม่ลังเลแม้แต่น้อยนี่มัน
ฟังแล้วไม่เหมือนภาษาทางการทูตเลย
ไม่เหมือนเลยครับ มันเหมือนคำขู่จากหนังมาเฟียมากกว่า
แล้วที่น่าตกใจกว่าคือท่าทีของกระทรวงการต่างประเทศจีน ที่ไม่เพียงแต่ไม่ประณามนะคะ
ครับ
แต่ยังออกมาปกป้องโพสต์นั้นอีก แล้วก็ย้ำให้ญี่ปุ่นหยุดส่งสัญญาณที่ผิดๆไปยังกองกำลังแบ่งแยกดินแดนเพื่อเอกราชของไต้หวัน
เป็นการแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวมาก แต่ว่าคำพูดก็เป็นแค่ลมปากใช่ไหมครับ ปักกิ่งเอาจริงแค่ไหน เขาได้ใช้มาตรการอื่นที่มันจับต้องได้มาเล่นงานญี่ปุ่นกลับบ้างหรือเปล่า
มีแน่นอนค่ะ แล้วมาเป็นชุดด้วยด้วย
มาเป็นชุดเลย
เริ่มจากมาตรการทางการทูตก่อนเลย ทั้งสองฝ่ายเรียกทูตของอีกประเทศเข้าพบเพื่อประท้วง จากนั้นจีนก็เล่นเกมใหญ่ขึ้น ด้วยการออกคำเตือนการเดินทางค่ะ
คำเตือนการเดินทาง อันนี้กระทบโดยตรงเลย
ใช่ค่ะสำหรับนักท่องเที่ยวและนักศึกษาจีนที่จะมาญี่ปุ่น โดยอ้างแบบลอยๆเลยนะว่า ความปลอดภัยในญี่ปุ่นแย่ลง มีคนจีนตกเป็นเป้าอาชญากรรม ซึ่งก็ไม่มีหลักฐานอะไรมายืนยัน
แล้วในทางทหารล่ะครับ มีการเคลื่อนไหวที่ยั่วยุมากขึ้นด้วยไหม
ชัดเจนเลยค่ะ กองทัพจีนประกาศกร้าวเลยว่า ญี่ปุ่นจะพ่ายแพ้อย่างยับเยิน หากกล้าแทรกแซงทางทหารในประเด็นไต้หวัน
โห
แล้วก็ไม่ได้มีแค่คำพูดนะคะ เขาส่งเรือยามฝั่งเข้าไปแล่นป้วนเปี้ยนในน่านน้ำรอบหมู่เกาะเซงกากุ
ที่จีนเรียกว่าเตี้ยวอิ๋ว พื้นที่พิพาทกันอยู่
ใช่ค่ะ แล้วที่จงใจยั่วมากๆเลยคือการส่งโดรนทหารบินผ่านเกาะโยนากุนิ
เกาะโยนากุนิ เกาะที่อยู่ตะวันตกสุดของญี่ปุ่น แล้วก็ใกล้ไต้หวันมาก
ถูกต้องค่ะ การกระทำแบบนี้มันจงใจยั่วชัดๆเลย เหมือนการส่งสารสารว่า ฉันอยู่นี่นะ และฉันเห็นทุกอย่าง โดยที่ไม่ต้องยิงกระสุนสักนัด
เป็นการส่งสัญญาณทางทหารที่ชัดเจนมาก
และสถานทูตจีนในญี่ปุ่นก็ยังโพสต์ย้ำในโซเชียลมีเดียอยู่เรื่อยๆนะคะ ว่าจีนไม่เคยตัดทางเลือกที่จะใช้กำลังทหารในการผนวกไต้หวัน
เหมือนสาดน้ำมันเข้ากองไฟอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
รวมแล้วคำถามสำคัญก็คือทำไมต้องเป็นตอนนี้ ทำไมคุณทาคาอิจิถึงเลือกที่จะเปิดประเด็นนี้ขึ้นมาอย่างแข็งกร้าว ในช่วงที่เธอเพิ่งเข้ารับตำแหน่ง
เรื่องนี้ต้องเข้าใจการเมืองภายในของญี่ปุ่นประกอบด้วยครับ คือคุณทาคาอิจิเนี่ย เธอมาจากปีกขวาของพรรค แอล ดี พี
พรรครัฐบาลค่ะ
ค่ะ เธอมีแนวคิดแบบสายเหี่ยวเรื่องจีน คล้ายๆกับคุณชินโซอาเบะที่เป็นเหมือนอาจารย์ของเธอ ตั้งแต่รับตำแหน่งมา นโยบายหลักของเธอก็คือ การเร่งเสริมสร้างศักยภาพทางทหารของญี่ปุ่น เพื่อรับมือกับจีนที่แข็งกร้าวขึ้น โดยเฉพาะการป้องกันหมู่เกาะทางตอนใต้ของประเทศ
ซึ่งก็มีนโยบายที่เป็นรูปธรรมออกมาแล้วด้วย
มีค่ะ เธอประกาศเลยว่าจะเพิ่มงบประมาณกลาโหมให้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ให้ได้ภายในเดือนมีนาคมปี สองพันยี่สิบหก
สองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี
ซึ่งเร็วกว่าแผนเดิมที่วางไว้ถึง สอง ปีเต็ม ๆ เลยนะคะ
โอ้โห แสดงว่ารัฐบาลของเธอมองเรื่องนี้เป็นเรื่องด่วนที่สุดจริง
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราถอยออกมามองภาพใหญ่ระดับภูมิภาค การที่ญี่ปุ่นแสดงท่าทีแข็งกร้าวเรื่องไต้หวันขนาดนี้ มันมีความหมายในเชิงยุทธศาสตร์ยังไงบ้างครับ
ๆ มันเกี่ยวข้องโดยตรงกับแนวคิดที่เรียกว่าแนวเกาะแห่งแรกหรือ First Island Chain ค่ะ
First Island Chain
ลองนึกภาพตามนะคะ แนวเกาะแห่งแรกเนี่ยเหมือนเป็นกำแพงเมืองจีนกลางทะเลเลย เป็นแนวป้องกันธรรมชาติที่ลากตั้งแต่ญี่ปุ่น ผ่านไต้หวันลงไปถึงฟิลิปปินส์
ครับ
สำหรับสหรัฐกับญี่ปุ่น นี่คือแนวป้องกันด่านหน้า แต่สำหรับจีนมันคือโซ่ตรวนที่ขังพวกเขาไว้ ไม่ให้ออกไปมหาสมุทรแปซิฟิกได้เต็มที่
และไต้หวันก็คือแม่กุญแจดอกที่ใหญ่ที่สุดของโซ่เส้นนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ เป็นคำอธิบายที่เห็นภาพชัดมาก ถ้าไต้หวันตกไปอยู่ในมือของจีน ก็เท่ากับว่าโซ่เส้นนี้ขาด
กองทัพเรือจีนก็จะสามารถออกสู่มหาสมุทรแปซิฟิกได้อย่างอิสระ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทั้งญี่ปุ่นและอเมริกายอมไม่ได้เด็ดขาด
ใช่เลยค่ะ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสถานะของไต้หวันจึงสำคัญมากในทางยุทธศาสตร์ ซึ่งมันก็มีรากมาจากประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อนด้วย
ครับ
ไต้หวันเคยเป็นอาณานิคมของญี่ปุ่นอยู่ ห้าสิบ ปี ก่อนจะถูกส่งคืนให้สาธารณรัฐจีนหรือ อาร์ โอ ซี หลังสงครามโลกครั้งที่ สอง ซึ่งตอนนั้นรัฐบาล อาร์ โอ ซี ที่นำโดยพรรคก๊กมินตั๋งกำลังรบแพ้สงครามกลางเมืองกับพรรคคอมมิวนิสต์ของเหมาเจ๋อตุ้ง
แล้วสุดท้ายฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็ชนะบนแผ่นดินใหญ่ ตั้งเป็นสาธารณรัฐประชาชนจีน หรือ พี อาร์ ซี ส่วนรัฐบาล อาร์ โอ ซี ก็หนีไปตั้งหลักที่เกาะไต้หวันแทน
ใช่ค่ะ และจุดที่สำคัญที่สุดที่ต้องย้ำเลยก็คือพรรคคอมมิวนิสต์จีนไม่เคยได้ปกครองเกาะไต้หวันเลยแม้แต่วันเดียว
ไม่เคยเลย
ค่ะ แต่ก็ยังคงอ้างสิทธิ์ตลอดมาว่าไต้หวันเป็นเพียงมณฑลที่ทรยศที่ต้องกลับมารวมกับแผ่นดินใหญ่ให้ได้ ไม่ว่าจะโดยวิธีใดก็ตาม
ฟังมาถึงตรงนี้แล้ว ก็มาถึงคำถามที่น่ากังวลที่สุดเลยครับ ว่าสถานการณ์มันจะบานปลายไปถึงขั้นปะทะกันด้วยกำลังทหารจริง ๆ หรือเปล่า
บทความที่เราดูกันอยู่เนี่ยเขาประเมินว่าโอกาสที่จะเกิดสงครามเต็มรูปแบบโดยเจตนานั้น ไม่น่าเป็นไปได้อย่างยิ่งนะคะ
Highly unlikely.
ใช่ค่ะ แต่ความเสี่ยงที่แท้จริงและน่ากลัวกว่ากลับอยู่ที่อุบัติเหตุ
อุบัติเหตุเหรอครับ
ค่ะ ลองนึกภาพเรือรบเครื่องบินรบ โดรนของทั้งสองฝ่ายที่ลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่เดียวกันอย่างหนาแน่น ทั้งรอบๆไต้หวันและหมู่เกาะเซนกากู มันเหมือนกับมีคนถือไม้ขีดไฟเดินอยู่ในห้องที่เต็มไปด้วยไอน้ำมัน โอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกันโดยไม่ตั้งใจมันสูงมาก
แล้วการปะทะเล็กๆ นี่แหละที่อาจจะลุกลามกลายเป็นความขัดแย้งใหญ่โตได้
ถูกต้องค่ะ
แสดงว่าถึงแม้สงครามยังไม่เกิด แต่ผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ โดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจ
เกิดขึ้นทันทีและรุนแรงมากค่ะ บทความให้ตัวเลขที่น่าสนใจว่า ทันทีที่จีนออกคำเตือนการเดินทาง หุ้นของบริษัทกลุ่มค้าปลีกและท่องเที่ยวในญี่ปุ่นก็ดิ่งลงทันทีเลย
ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจเพราะนักท่องเที่ยวจีนเป็นตลาดใหญ่มาก
ใหญ่มากค่ะ ถ้าดูตัวเลขล่าสุดณเดือนพฤษภาคมปีนี้ มีนักศึกษาจีนอยู่ในญี่ปุ่นกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น คน แล้วแค่ แปด เดือนแรกของปี ก็มีนักท่องเที่ยวจีนไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วกว่า หกจุดเจ็ด ล้านคน
โอ้โห แล้วมีการประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจออกมาเป็นตัวเลขกลมๆ บ้างไหมครับ
มีค่ะ สถาบันวิจัยโนมุระ หรือ Nomura Research Institute ประเมินว่าแค่คำเตือนการเดินทางครั้งนี้ครั้งเดียว อาจสร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจให้ญี่ปุ่นได้สูงถึง สองจุดสอง ล้านล้านเยน
โห สองจุดสอง ล้านล้านเยน
ค่ะ
ตีเป็นเงินดอลลาร์ก็ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่คือพลังทำลายล้างของคำเตือนการเดินทางแค่ฉบับเดียวเหรอครับเนี่ย
มันแสดงให้เห็นว่าโลกยุคนี้ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันหมดจริง ๆ ค่ะ การเมือง เศรษฐกิจ ความมั่นคง มันแยกออกจากกันไม่ได้เลย
ครับ แล้วสถานการณ์ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ คุณทาคาอิจิมีท่าทีอ่อนลงบ้างไหม
ตอนนี้เธอก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะถอยนะคะ แต่ก็มีข่าวออกมาจากสื่อญี่ปุ่นว่า มีการส่งทูตระดับสูงไปปักกิ่งแบบเงียบๆ
อ๋อ
ก็น่าจะเป็นความพยายามที่จะลดความร้อนแรงของสถานการณ์ ไม่ให้มันบานปลายไปมากกว่านี้
สรุปง่ายๆได้เลยว่าคำพูดของผู้นำแค่ไม่กี่ประโยค มันเปลี่ยนเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจมูลค่ามหาศาลได้จริง ๆ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นแค่คำปราศัย ตอนนี้มันกลายเป็นเกมวัดใจที่กระทบทั้งความมั่นคงและปากท้องของผู้คนจำนวนมหาศาลเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ และอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าคิดต่อนะคะ คือบทความนี้จะเน้นไปที่ความเสี่ยงของการปะทะด้วยอุบัติเหตุกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ แต่มีอีกมิติหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือความขัดแย้งที่เปิดหน้าชกกันขนาดเนี้ย มันจะส่งผลต่อการเมืองภายในของทั้งญี่ปุ่นและจีนเองยังไง
หมายความว่าท่าทีแข็งกร้าวที่แสดงออกมาจริง ๆ แล้วอาจจะไม่ได้มีไว้สำหรับประเทศคู่กรณีอย่างเดียว แต่อาจจะมีไว้สำหรับคนในประเทศของตัวเองด้วย
เป็นไปได้สูงมากค่ะ ผู้นำทั้งสองฝ่ายอาจจะกำลังใช้ท่าทีแข็งกร้าวนี้เพื่อปลุกกระแสชาตินิยม เอาใจฐานเสียงของตัวเองในประเทศ
ครับ
แต่คำถามที่น่ากลัวก็คือ แล้วจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเกมนี้เดินไปถึงจุดที่ผู้นำรู้สึกว่าตัวเองถอยไม่ได้แล้ว
เพราะถ้าถอยก็จะเสียหน้าในบ้านของตัวเอง
ใช่ค่ะ จุดนั้นแหละค่ะ คือจุดที่อันตรายที่สุด เพราะการตัดสินใจอาจจะไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของเหตุผล แต่ขึ้นอยู่กับการรักษาหน้าตาทางการเมือง ซึ่งอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิดก็เป็นได้ค่ะ
เป็นประเด็นที่น่าขบคิดทิ้งท้ายจริง ๆ ครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ที่เจาะลึกมาก
ยินดีค่ะ
ๆ และขอบคุณท่านผู้ฟังที่ติดตามกันมาจนจบนะครับ หากชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ